สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภูสุคนมื้อนี้กับผู้พอยานิวเก้าละจ้าพี่น้องจ้ายานิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องซ้อแอนอรดีซ้อแอนอรดีโพสต์แบบนี้บทสนทนาสื่อถึงใครพี่น้องงานนี้เกิดอะไรขึ้นพี่น้องจ้าก็คือว่าล่าสุดซ้อแอนแล้วก็โพสต์แบบนี้พี่น้องจ้า บทสนทนาพี่แอนวันนี้สนุกมากแล้วก็วางสิ แล้วอีกเดี๋ยวเพิ่นก็ว่าพี่อ้วนขึ้นหรือเปล่าอวบไปไหมว่าซั่นโอ้ยจะมาถามเพิ่นหยังจังซี่เนาะพี่น้องจ้า จะอ้วนจะผอมสูงต่ำดำขาวมันไม่ควรพูด หมดยุคจะมาท้วงติงสรีระ ของคนด้วยกันโฟกัสให้ถูกจุดคิดก่อนพูดทักทายกันในสิ่งดีๆเพราะมันคือสิ่งที่ควรทำและสุดท้ายมันไม่มีใครเกินกว่าคำว่าคนด้วยกันหรอกค่ะแฮชแท็กไม่สนิทอย่าติดว้าวแม่นความเพิ่นน่ะพี่น้องจ้าสิมาทวงเพิ่นหยังจังซั่นแม่นแม่นทวงไผก็คือกันน่ะบ่สมควรสิสิทวงจังซั่นเนาะพี่น้อง สวยว่าสวยก็คือสวยไปโลดบ่ต้องไปอั่น ลงท้ายว่าหาว่ากันจังซั่นหั้นนะมัน บ่สมควรเนาะพี่น้องจ้า เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ ซ้อแอนแล้วว่า ไอ้ยาทักสุดเมื่อก่อน วีนสุดๆนี่ก็วีนนะสั่นแล้วก็แซวเล่นพี่น้องดีแล้วมีคนคอยบอกเราเขาคงหวังดีใจเย็นๆ ไม่น่าใช่ค่ะสั่นพี่น้องจ้าหมู่หมู่พวกเราก็มาเขียนเว้าเนาะไม่อ้วนหรอกค่ะตัวจริงสวยที่สุดเลยค่ะ สวยมากค่ะซุมท่าท่วงเฮ็ดแตะ ซะอยู่ใส่หาว่าเพิ่นเนาะใช่ที่สุดค่ะ มาหาว่าเพิ่นเนาะข่อยก็เงิดคนทักข่อยลูกสามทำหมันอ้วนขึ้นหลายพา กันบุรีบ่เซาบัดเจ้าของโสดทันได้ผัวบ่ เบิ่งเจ้าของเงิดเออแม่นอีหลีล่ะพี่น้องโอ้ย หาว่าเพิ่นเนาะพี่น้องจ้าโอ้ยสร้างหลายเด้คนโดนแบบนี้นับครั้งไม่ถ้วนซั่นพี่น้องว่า จักอีหยังเด้ หุ่นแบบนี้ตรงตามตำราเป๊ะคนรวยพันล้านค่ะสันซ้อแอนแล้วก็มาตอบคอมเมนต์ดีๆพี่น้องจ้า ลางเทื่อก็ได้นั่งให้คนทวงคักหลายว่าจ่อย กินอีกว่าซั่นเพิ่นก็แซวเนาะพี่น้องกัน วัญญาพรเนาะเพิ่นหุ่นดีผู้เพิ่น จ่อยก็จ่อยเนาะผู้หิวก็ เข้าใจเนาะพี่น้องคนได้มักว่ากันเยอะๆไหมซั่นเพิ่นก็แซวกันพี่น้อง อะไรทำไมใครจะพูดสวยคือจบสำหรับเบนซ์สุ เบนสุภชัยพี่น้องจะอ้วนจะผอมมันรู้อยู่ละซ้อแอนแล้วก็มาคอมเมนต์พี่น้องจ้ะเพราะมันคือร่างกายของเราเราเห็นมันทุกวันอยู่กับมันทุกวันเรารู้จักมันดีกว่าทุกคนด้วยซ้ำแล้วไงอวบหรืออ้วนร้องเพลงไม่ได้หรอหรือยังไงเออแม่นความเจ้าละซ้อแอนสิมาหาว่าเพิ่นหยัง ฉันอยากห้าสิบกิโลตอนนี้ห้าสิบห้างงมากกินแซ่บคักแม่นอีหลีพี่น้องจ้ามันกินแซ่บอีหลีจักสิว่าจั่งใดอ้วนก็ว่าอ้วนจ่อยก็แปลว่าเป็นโรคความพอใจไม่มีเลยจริงๆแม่นอีหลีละซ้อแอนแม่นความเจ้านั่นล่ะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพี่พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย